สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นเจริญทรัพย์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ รายการที่ผมจะมาให้ชมกันนะครับรายการนี้เป็นรายการเนื้อมหาชนวนกระไหลทองลงยาสีประจำวันเกิดนะครับมีทั้งหมดแปดเหรียญนะครับผมก็เป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็เต็มจอเลยนะครับผมก็เป็นกล่องที่ถูกซีลด้วยถุงพลาสติกมาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับซีลมารอบด้านแบบนี้นะครับผมส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมานี่นะครับเป็นโลโก้ของวัดจุฬามณีแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่า เป็นอย่างไรนะครับกล่องก็เป็นกล่องที่ทำค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกาพิมพ์ใหญ่นะครับผม ปัญจมหาเทพาวุธปราบไพรีนะครับผมรุ่นเจริญทรัพย์นั่นเองนะครับผมก็จะมี ฝั่งนี้ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับฝั่งด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังของเหรียญนั่นเองนะครับผมพุทธศักราชสองห้าหกสามนะครับก็ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าด้านใน มีสีอะไรบ้างนะครับผมมาชมกันนะครับ ผมขออนุญาตแกะสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับ พอแกะถุงออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับก็ตรงกล่องก็สามารถแกะได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีสติกเกอร์แปะนะครับผม ก็คือมีเฉพาะซีลถุงมาอย่างเดียวนะครับผมอันนี้ก็คือ ส่งตรงมาจากวัดเลยนะครับผม ของเพิ่งถึงเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันก็คือเหรียญจะถูกเรียงเป็นสองแถวแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ถูกเรียงมาแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ชมกันว่ามีสีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่า ก็สีประจำวันเกิดนะครับแปดสีเลยนะครับผม อ่า เหรียญก็จะเรียงมาเป็นแบบนี้เลยนะครับแปดเหรียญถูกใส่ออกมาในกล่องแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาชมกันว่าแต่ละเหรียญนั้นมีความสวยงามอย่างไรนะครับผม ตอนนี้เราก็จะไล่ชมเป็นเหรียญๆไปนะครับผม เหรียญนี้นะครับก็เป็นลงยาสีเหลืองนะครับผมก็สำหรับคนเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับ มหาชนวนกระไหลทองนะครับลงยาสีเหลืองนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับผ้ากำมะหยี่สีขาวเหมือนกันนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่นะครับแค่เราดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเหรียญลงยาสวยมากๆนะครับ อันนี้นะครับถึงแม้จะสีทองนะครับกับสีเหลืองนะครับแต่ว่า การกัดผิวเป็นรัศมีแบบนี้แล้วก็ลงยานะครับก็ทำให้เหรียญนั้นมีมิติแล้วก็มีลวดลายนะครับสวยงามมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่เกิดวันจันทร์ก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับวันนี้ นี่เลยนะครับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจะมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่า ความสวยงามเป็นอย่างไรนะครับนี่นะครับหูเหรียญนะครับก็ เป็นลักษณะลวดลายกระหนกแบบนี้เลยนะครับก็คล้ายๆกับรุ่นจำปีปลดหนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ขอบเหรียญนะครับเป็นลายกระหนก สวยงามนะครับผมก็เป็น รุ่นที่ออกแบบแบบใหม่นะครับซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับซึ่งไม่เหมือน กับรุ่นที่ผ่านมาที่เราเคยเห็นนะครับผม นี่นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จมูกโด่งนะครับผม มีความสวยงามเข้มขลังนะครับผม เส้นคอก็ชัดเจนเลยนะครับก็คล้ายกับรุ่นจำปีสี่ห้ามากๆเลยนะครับสำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประทับยืนตรงนี้นะครับก็จะแตกต่างกันบ้างก็ตรงชายแครงนะครับผมที่จะไม่เหมือนอ่ารุ่นจำปีสี่ห้านั่นเองนะครับผม แต่สำหรับการกัดผิวลงยาสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามแล้วก็โดดเด่นจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆ ก็โดยรวมแล้วนะครับทำให้เราดูแล้วเนี่ยก็คือเหมือนรัศมีที่แผ่ออกจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับก็แผ่จาก ด้านหลังแล้วก็กระจายออกไปนะครับผมในรอบทิศทางเลยนะครับก็ เป็นเหรียญที่ถูกออกแบบมานะครับอย่างมีความละเอียดแล้วก็สวยงามนะครับก็คือเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้รุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็ เป็นรุ่นที่วัด จุฬามณีนะครับจะสร้างนะครับเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับไปสร้างวัดไปสร้างอ่ากุฏิสงฆ์นั่นเองนะครับเนื่องจากอ่า กุฏิสงฆ์หลังเก่าก็มีความชำรุดนะครับผมก็สร้างกุฏิสงฆ์หลังใหม่นะครับเพื่อให้อ่ามีความคงทนถาวรสืบไปนะครับเพื่อที่จะเป็นที่พำนักของอ่า พระภิกษุสงฆ์นะครับเพื่อที่จะสืบทอดพุทธศาสนาต่อไปนั่นเองนะครับผมถ้าเราดูด้านข้างของเหรียญนะครับนี่นะครับลงยาก็จะเป็น เยิ้มๆแบบนี้เลยนะครับก็สวยงามมากๆนะครับก็คืออันนี้เป็นความเงาของลงยานะครับ นี่นะครับเป็นความเงางามเป็นความโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของทางวัดจุฬามณีนะครับที่ ในการจัดสร้างเหรียญนะครับ ถ้า ผมว่ามาดูข้างในเลยดีกว่านะครับเพราะว่า ดู ผ่านซีลอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับพอดีถุง แง้มออกมานิดนึงนะครับเราก็เอาเหรียญออกมาให้ชมกันเลยดีกว่าเพื่อจะได้เห็นความสวยงามกันเต็มๆเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับสวยงาม นี่นะครับลงยา เงาวิบวับเลยนะครับสวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญนี่เลยนะครับก็เป็น ด้านบนนะครับ ให้เราดูด้านบนก่อนเลย หูเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะเป็นโคดเหลงนะครับ โคดเหลงก็คือปั๊มขึ้นมาจากเหรียญเลยนะครับ ก็ เป็นโคดปั๊มนะครับ ขึ้นมาด้านบนก็ ชื่อรุ่นนะครับลาภผล พูนทวีทรัพย์กลับมานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีอักขระภาษาจีนอยู่ทางด้านใต้นะครับสองประโยคนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นนะครับ เทียนกวานชื่อฝูนะครับ ผมก็เป็นเทพเจ้าประทานพรนะครับ ผม นี่นะครับ เทพเจ้าประทานพร ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นเทียนเต้าโฉฉินนะครับ ผมก็เป็นเทพเจ้าตอบแทนคนขยันหมั่นเพียรนั่นเองนะครับ ก็เป็น ประโยคของภาษาจีนนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับเหรียญนะครับ ก็จะเป็นกระบองใหญ่นะครับ ผมแล้วก็จะมี ยันพุทธซ้อนนะครับ อยู่ตรง ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงด้ามนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะเป็นกระบองเล็กนะครับ แล้วก็จะมีอักขระยันต์ ตรงนี้ก็จะเป็นจักรของพระนารายณ์นะครับ ผมแล้วก็จะมีวชิราวุธของพระอินทร์นะครับ ผมแล้วก็จะมีดวงตาพญายมนะครับ ผมแล้วก็จะมีผ้าโพกศีรษะของอารวกายักษ์นะครับ ผมก็ทั้งหมดเทพเทพสัตราวุธนี่ก็คืออ่า เป็นสุดยอดของเทพสัตราวุธที่นำมารวมกันอยู่บนหลังเหรียญนั่นเองนะครับ เพราะว่า แต่ละอาวุธก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ผมก็ ป้องกันสารพัดสิ่งอันตรายทั้งปวงทั้งหลายนะครับ ผมสิ่งอัปมงคลนะครับ พูดผีปีศาจในทุกๆอย่างนะครับ ผมก็ ป้องกันได้หมดเลยนะครับ ผม แล้วก็ภาษาจีนบรรทัดถัดไปนะครับ ก็เป็นบรรทัดที่สามนะครับ ก็จะเป็นเชิงชงว่าจีนะครับ ผมก็คือเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีนั่นเองนะครับ ผม ส่วนด้านขวานะครับ ผมก็จะเป็นซินเฉียงชื่อเฉิงนะครับ สมหวังดังใจคิดนะครับ ผม ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ บรรทัดนี้ก็จะเป็นเทียนเชี่ยไท่ผิงนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเทียนเชี่ยไท่ผิงอ่าว่านชื่ออยู่อี้นะครับ ผม สมความปรารถนาทุกประการนั่นเองนะครับ ผม นี่นะครับ ก็จะเป็นสุดยอดของ อ่าการมารวมกันของเทพศาสตราวุธนะครับ เพื่อ อ่า มาประทับลงบนเหรียญนี้เพื่อความ สุดยอดนะครับของเหรียญนั่นเองนะครับ ที่จะให้ทุกท่านนั้นมีไว้บูชานั่นเองนะครับ ก็วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นี่นะครับ เจริญทรัพย์นะครับ พุทธศักราช สองห้าหกสามนั่นเองนะครับ ผมแล้วก็จะมีการเลเซอร์ code number เหรียญไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดเหลงอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อโค้ดเหลง สำหรับชุดวันเกิดนะครับ มีการต่อโค้ดเหลงอยู่ตรงนี้นะครับ ผม ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ละเนื้อแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะต่อโค้ด ต่างที่กันไปนะครับอ่าไม่ใช่หมายความว่าตอกตรงนี้แล้วก็จะเป็นตรงนี้ทุกเหรียญไม่ใช่นะครับ ก็คือถ้าเป็นชุดวันเกิดก็จะตอกตรงนี้นะครับ ถ้าจะเป็นเนื้ออื่นก็จะไปตอกบริเวณอื่นๆที่เป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ ก็ขอให้เรา ต้องเข้าใจตรงนี้กันไว้ด้วยนะครับ ผมก็ นี่นะครับก็เป็นความสวยงามนะครับของเหรียญนะครับ ผมเหรียญนี้นี่เองนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ผมพอดีว่า อ่าใกล้จะจบคลิปและไฟดันดับซะก่อนนะครับ ผมก็แต่เราก็ได้เห็นความสวยงามกันไปแล้วเนาะวันนี้ก็จะเอามาแบ่งปันกันนะครับว่า ความหมายนะครับของอักขระยันต์ต่างๆ แล้วก็ความสวยงามของเหรียญนะครับ ผมก็จะมาให้ชมกันต่อไปนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ชมเหรียญที่เป็นความสวยงามนะครับ เผื่อที่ว่าท่านใดยังไม่ได้บูชานะครับ ก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับ ผมก็เป็น เป็นความรู้ที่จะเอามาบอกต่อกันนะครับ ผมนี่นะครับ ก็จะเป็น เหรียญกระไหลทองนะครับ กระไหลทองลงยาสีเหลืองนะครับ ผมก็จะเป็นสีประจำวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับ ผมก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับ ผมวันนี้ก็เอาความสวยงามของเหรียญมาให้ชมกัน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ